はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso ทู New Genesis นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ตัวที่ สอง ของกิจกรรม ฉลองครบรอบ สาม ปี New Genesis กันนะครับ อ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter เหมือนเดิม แล้วก็เลือกหัวข้อแรกที่เป็นหัวข้อ Limited Quest นะครับ และนี่ก็จะเป็น Quest ในช่วงที่ สอง ในครั้งนี้กับตัว A Ruins Interception ยี่สิบสี่ นะครับ ก็เป็น quest ที่เคยมาแล้วเมื่อตอนเดือนสิงหาคมในปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ที่ได้นำกลับมา rerun กันอีกรอบนึง ซึ่งในครั้งก่อนเนี่ย มันจะเป็น quest ที่เราสามารถลงได้สูงสุดทั้งหมด ยี่สิบสี่ คนกันเลยนะครับ แต่ว่าในครั้งนี้ได้ปรับมาเหลือ สิบสอง คนเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ได้เจอกับมอนสเตอร์ที่จะเป็นเลเวล แปดสิบ กันเลยนะครับ แล้วก็จะมีแค่ rank นี้แค่ระดับเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะ ถัดมาก็จะเป็นเงื่อนไขการเข้าตัว quest นี้ ก็คือจะดูที่ตัวแต้ม Battle Power ต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ สามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ขึ้นไปถึงสามารถลงตัว quest นี้ได้ ต่อมาก็จะเป็นการผ่านตัว quest นี้ก็คือทำการกำจัดมอนสเตอร์เป้าหมายเนี่ยให้ครบทั้งหมดนั่นเองนะครับ ส่วนการล้มเหลวนั้นจะมีได้ สอง แบบนะ ก็คือเป็นการที่เราสิ้นสภาพหรือก็คือมีการตายนะครับ ครบ ยี่สิบ ครั้ง คือถ้าหากว่าทั้งตี้ทุกคนเนี่ยมีการนอนครบ ยี่สิบ ครั้งปุ๊บ quest ก็จะล้มเหลว หรือว่าใช้เวลาจนหมดเนี่ย quest ก็จะล้มเหลวลงด้วยเช่นกันนะครับ อาจจะเป็นรายละเอียดพื้นฐานของ quest นี้ ต่อมาก็จะเป็นของรางวัลกันบ้างนะครับ ซึ่งของรางวัลที่เราจะได้มาทุกครั้งที่มีการเล่นผ่านเลยนะ ก็คือเป็นแต้ม Zero Point รอบละ สามหมื่น แต้มกันเลยนะครับ แล้วก็ของรางวัลที่จะรับมาครั้งแรกตอนที่ผ่านได้ แล้วก็ได้รับแค่ครั้งเดียวด้วย ก็คือจะเป็นตัวบัตร Anniversary เอส พี Scan Ticket นั่นเองนะครับ ก็บัตรที่จะได้รับมา สิบ ใบ ถ้าหากว่าเล่นผ่านครั้งแรกได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในตัว quest นี้ก็จะมีการ drop ทั้งตัวบัตรแบบนี้ แล้วก็แบบเป็นแบบอ่าครึ่งใบก็คือเป็นตัว voucher เนี่ย ก็จะมีการ drop ตัว quest นี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นตัวบัตรที่สามารถใช้ในการเปิดตัวตู้ special ของกิจกรรมกันได้ แล้วก็คอร์เนี่ยก็คือจะมีตั้งแต่ตัวอาวุธระดับ สิบ ดาว สิบเอ็ด ดาวก็มี drop ชุดเกราะเก้า ดาว หลอด แอล ซี อะไรพวกนี้ก็สามารถมาฟาร์มที่ตัว quest นี้กันได้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็ไปเข้าตัว quest กันเลย โอเค เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดรอของตัว quest นี้ที่จะมียาฟื้นและยาชุบเนี่ยให้เก็บกันตามปกตินะครับ แล้วก็สำหรับ quest นี้นะเป็น quest ที่เราจะเจอกับตัวบอสฝั่งหิมะ สอง ตัว ก็คือจะเป็นตัวจระเข้กับตัวอามูสุนั่นเองนะครับ อ่ะตอนนี้ก็ สาม สอง หนึ่ง เริ่ม quest กันได้เลยนะครับ เปิดมาก็เจอกับตัวคุโรโคดารัสุเวล่านั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นตัวบอสจระเข้ที่เป็นแบบเวอร์ชัน Urgent Quest นั่นเองนะครับ ซึ่งจุดที่แตกต่างจากครั้งก่อนที่เคยมาเนี่ย ก็คือตัวบอสตัวนี้ถ้าหากว่าตีไปสักพักหนึ่งเนี่ย มันจะมีการเรียกมอนสเตอร์มาเพิ่มด้วย แต่ว่าในครั้งนี้ไม่มีการเรียกลูกน้องนะครับ ก็คือเราจะสู้กับบอสเนี่ยหนึ่งหนึ่งไปจนกระทั่งจบตรงช่วงแรกนี้กันเลย เมื่อกำจัดตัวบอสจระเข้เรียบร้อยแล้วนะครับถัดมาก็เจอกับตัวอามูสุนั่นเอง แต่ว่าจะไม่ใช่เวอร์ชั่นเวล่านะครับ แต่มันจะเป็นอามูสุที่เป็นเวอร์ชั่นกิจกรรมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นจุดแตกต่างกันระหว่างของรอบนี้กับของเมื่อปีก่อนนั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเลือดบอสเนี่ยลดลงไปถึงจุดๆหนึ่งกันแล้ว ก็จะมีการเรียกลูกน้องเนี่ยมาอีกชุดหนึ่งกันด้วยนะครับ
燃え上がれ、命の限り。
Trial Clear โอเค เท่านี้ก็ถือว่าจบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือจะได้สู้กับตัวบอส สอง ตัวที่จะเป็นตัวจระเข้กับตัวอาโมสูนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เราก็สามารถกดออกจาก quest กันได้เลยนะครับอ่ะตรงนี้ก็จะมีการสรุปว่ามีการได้รับเป็นอะไร rank เท่าไหร่ มีการใช้เวลาเท่าไหร่ในการผ่าน อันนี้ก็จัดว่าใช้เวลาพอสมควรกว่าจะผ่านกันได้นะครับ เอ พี ได้ประมาณสัก หนึ่งล้านได้แต้มมา สามหมื่นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีของรางวัลต่างๆนะครับอ่ะรอบนี้ดวงดีก็ได้รับทั้งตัว voucher แล้วก็ได้รับทั้งตัวบัตรมากันด้วยนะครับ คือตัวเศษบัตร voucher เนี่ยจะมีเปอร์เซ็นต์การ drop ที่ง่ายกว่าตัวบัตรนั่นเองนะครับอ่ะก็ทำการเก็บมาที่เหลือก็ทำการเก็บเข้าคลังไปแบบนี้ อ่ะที่เหลือก็แบบว่ามานั่งเช็คว่ามีของดีๆหรือเปล่า ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรก็ทำการขายทิ้งให้หมดเลยกันแล้วกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นตัว quest ในช่วงที่ สอง ของกิจกรรม ฉลองครบรอบ สาม ปี New Genesis นั่นเองนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะมีทั้งตัว task อ่าที่แบบเป็นตัวงานรายวันด้วยนะครับ ที่จะให้ทำการเล่นตัว Limited Quest เนี่ยอย่างน้อยๆ สักหนึ่งครั้งต่อวันของรางวัลก็ก็คือจะเป็นตัวบัตรอ่า Anniversary เอส พี Scratch แล้วก็จะมีตัวเหรียญที่เป็น Reward Box Medal กันด้วยนะครับ ก็สามารถมาลงอย่างน้อยๆเนี่ยวันละครั้งเพื่อจะผ่านงานพวกนี้ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยยังจะมีเรื่องของตัว Title หรือก็คือฉายากันอยู่ด้วยนะครับ มันจะเป็นฉายาที่เป็นของตัว Limited และเป็นหัวข้อ Quest แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดกันเลยนะครับ มันจะเป็นเงื่อนไขอันนี้ที่จะให้ทำการเล่นผ่าน quest นี้นะครับ อย่างน้อยๆ สักหนึ่งครั้งในช่วงเวลากิจกรรมเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการผ่านเงื่อนไขของรางวัลก็คือจะเป็นทั้งตัวชื่อฉายา แล้วก็แต้ม Star Gem อีก ห้า เอส จี ด้วยกันนะครับ แล้วก็เนี่ยมันจะเป็นตัว Limited Quest ที่มันจะอยู่แค่สัปดาห์เดียวนะครับ ก็คือมันจะอยู่ตั้งแต่วันที่ แปด พฤษภาคม ไปจนถึงแค่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ เท่านั้นนะครับ แล้วก็พอเข้าสู่วันที่ สิบห้า ก็จะมี Limited Quest ตัวต่อไปเข้ามาเพิ่มเติมกันด้วย จะเป็นยังไงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน